สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบสอง เมษายนครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ โอ้โห ใครว่า Nottingham Forest จะแผ่วนะเพราะทำแต้มหล่นมาหลายแต้มหลายนัดเหลือเกินครับ เมื่อคืนบุกไป ลอนดอนสเตเดียมครับ ของไก่อมโลก <laughs> อมโลกจริง ไอ้เราก็เดินเอ๊ะตัวเจ็บเยอะก็มีซอนเฮงมินที่เจ็บ ตรงนั้นไก่ก็เต็มทีมนะ โอ้โห ลูกทีมของนูโนเอสปริโตซันอะไรนะ ชื่อเขาแบบเต็มๆเลยนะ นะนูโน เอสเปริโตซานโตนะครับ โอ้โห เมื่อวานนี้โชว์ฟอร์มโคตรดุเลยนะ บุกไปขย่ำไก่ ไก่ทำอะไรก็อร่อยนะสองประตูต่อหนึ่งนะครับ โอ้โห ขยับขึ้นมาอยู่อันดับสาม นะ ขึ้นไปอยู่อันดับสามเหมือนเดิมนะครับ ด้วยหกสิบแต้มจากสามสิบสามนัดครับ เหลืออีกห้าแต้ม เคลียร์เชลซีลงมาอยู่ที่หกอีกแล้ว <laughs> อ่าลงก่อนเมื่อก่อนเชลซีบุกไปชนะฟูลแลมมาขึ้นไปหน่อยนะครับ ตอนนี้เคลียร์เชลซีหล่นไปที่หกอีกแล้วครับท่านนะ โอ้โห ก็ทำให้สถานการณ์อันดับหนึ่งถึงห้าถึงหกถึงเจ็ดตอนนี้ ในการที่แย่งพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ ดุเดือดเลือดพล่านจริงๆนะครับ ทั้ง Arsenal หกสิบหก แต้มครับ นอตติงแฮมฟอเรสต์ หกสิบ นะ นิวคาสเซิล ห้าสิบเก้า แมนเชสเตอร์ซิตี้ ห้าสิบแปด เชลซีกับแอสตันวิลล่า ห้าสิบเจ็ด ขอนับเอาไว้แค่นี้ละกัน เพราะว่าที่เหลือเป็นอันดับแปดบอลมา สี่สิบเก้า ค่อนข้างที่จะห่างนะครับ แปด แต้มนะโหก็ทำให้สถานการณ์นอกจาก ลุ้นตกชั้นนะไม่ต้องลุ้นแล้วตกชั้นนะตกแน่นอนแล้วนะทั้งอิปสวิชทั้งเลสเตอร์รวมถึงทั้งเซาท์แฮมป์ตันเนี่ย bye bye นะครับ ส่วนที่จะไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ย ด้วยแหล่งเงินถุงเงินถังต้องบอกเลยนะ เป็นแหล่งเงินแหล่งมหาศาลจริงๆ ก็เลยต้องทำให้ขับเคี่ยวกันแบบดุเดือดหน่อย ไม่มีใครยอมใครกันเลยนะครับ ในหกทีมในเจ็ดทีมที่เหลือเนี่ยจะมีสองทีมที่อกหัก <laughs> สองทีมที่อกหักนะ ก็เดี๋ยวไปไล่เรียงกันนะเดี๋ยวแมตช์มีเชลซีจะต้องเจอกับอ่าลิเวอร์พูลด้วยนะครับ แต่ว่าคงจะไม่ผมถึงแมตช์ที่เชลซี เปิดบ้านเจอลิเวอร์พูลแล้วเชลซีคงจะต้องเข้าแถวยินดีต้อนรับตบมือให้กับแชมป์แหละเพราะเดี๋ยวนัดหน้าลิเวอร์พูลนะครับ จะไป เปิดบ้านตัวเองต้อนรับการเยือนของไก่อมโลกตัวนี้ไม่รอดเผลอๆจะเป็นการสังหารหมู่นะยิ่งกระตุดจีนอีกอะคอยดูเหรอ <laughs> ยิ่งกระตุดจีนด้วยเพราะว่าถ้าชนะปุ๊บแชมป์ทันทีนะแชมป์ทันทีเลยครับ เพราะนั้นก็มันจะเป็นการที่จะตรุษจีนล่วงหน้าไก่จะละ <laughs> ร้องระงมนะครับอ่ะก็เดี๋ยวค่อยไล่เรียงกันแล้วเราก็เก็บสถานการณ์ของเราเก็บอีกสัก อ่าสี่แต้มห้าแต้มนี้ก็น่าจะโอเคแล้วสำหรับอ่าการจบสิ้นของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้นะครับอ่ะพูดถึงเมื่อวาน เกมเมื่อวานเนี่ยเป็นเกมที่พี่ต้าอ่ะก่อนเข้าอ่า รายการเอาฝากไว้ด้วยแล้วกันครับทั้งหมึกแก้วคลาสสิกของปาเต้นะครับขนาดอ่า หนึ่งร้อยกรัมสามร้อยยี่สิบบาทส่งทั่วไทยนะสามกล่องขึ้นไปก็คิดเพียงแค่กล่องละสามร้อยบาทนะครับรวมถึงหมูกระจกไร้พ่ายนะที่ขนาดห้าร้อยกรัมสามร้อยยี่สิบบาทส่งทั่วไทยและสองร้อยห้าสิบกรัมสองร้อยยี่สิบบาทส่งทั่วไทยครับ เอ ไอ เอ ยู ที ยี่สิบเอ็ด ครับแล้วก็ เดี๋ยวจะมีตัวใหม่มาภายในวันสองวันเนี้ยนะครับน้ำยำครอบจักรวาลโอ้โหพี่น้องอร่อยจริงๆชิมแล้วอือหือ อร่อยมากๆคือ คอหมูย่างก็ได้เอาน้ำลงไปราดก็โอ้โหเดี๋ยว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 เอามานะครับรอนิดหนึ่งนะครับผมอ่ะก็ฝากไว้ในช่องตอบกลับครับ T O N T C R A B ต้นครับนะครับทางไลน์เท่านั้นนะหรือจะทักมา Facebook อะไรก็ได้คุยกันเรื่องสินค้านะครับเรื่องอื่นไม่คุยนะเพราะว่าผมตามลบเรื่องเว็บพนันเนี่ยทุกวัน ลบทุกวันวันละสี่สิบ ห้าสิบเมตรมากันเต็มนะสี่สิบ ห้าสิบแล้วก็แหมมีในช่องตอบกลับมาอีกเป็นเป็นย่อยอีกมาอีกนะโอ้โหวันหนึ่งเป็นลบเป็นร้อยนะครับแต่ว่าพยายามลบให้ทันให้หมดเพราะว่าไม่อยากให้มันเกะกะช่องมันดูไม่ดีไอ้แม็กนี่แหละไอ้เฮงซวยนี่แหละ <laughs> นะอ่ะก็ตามนี้แล้วกันครับเมื่อวานนี้ที่เรา บุกไปชนะอิปสวิช สี่ศูนย์ เนี่ย เราสังเกตได้หลายอย่างเลยก็คือเรื่องของการลองทีม นะการลองทีมการลองระบบ นะ อย่างที่บอกครับถ้าเผื่อสมมุติว่าเราลองระบบแล้วลองแค่ในแมตช์ซ้อมเนี่ย มันก็จะเหมือนกับไม่ได้อะไรแต่ลองใช้ในแมตช์จริงการเล่นการไล่ล่าการวิ่งเพรสของคู่ต่อสู้ให้มันเสมือนจริงเนี่ยมันก็จะเกิดประโยชน์กับทีมมากที่สุดครับในการที่เราจะ ไม่มีพี่หมึกโทมัสปาเต ในแมตช์ที่จะเจอกับเปเอสเชนะครับก็เลยทำสถานการณ์จำลองเสมือนจริงเลย ที่ได้พักแบบสบายๆก็คือในไมล์ลุยส์สกิลลี่แล้วก็ในลายของยูเลียนทิมเบอร์ นะที่ส่งทั้งมนุษย์ไม้ลงไปแล้วก็ส่งทั้งพี่เสือเป็นไว้ลงไปแล้วก็ส่ง พี่อเล็กซานเดอร์ชิชิโก้ลงไปนะก็เลยทำให้แล้วก็ถอยมิเกลเมริโนลงมาถอยพี่ข้าวดิแกนไลซ์ลงมาแทนพี่หมึกโทมัสปาเตเอามิเกลเมริโนลงมาส่งทอสซาลงเป็นหน้าเป้านะครับขวาก็บูโยซาก้าซ้ายก็บาติลี่ก็ใช้แบบสนามซ้อมเหมือนจริงเลยนะครับที่เราจะต้องเจอกับตัวของ ปารีสแซงต์แชร์แมงในแมตช์แรกนะตอนนั้นพี่ต้าก็ต้องอาศัยแมตช์นี้แล้วก็เราทำผลงานได้ดีนะครับโดยเฉพาะการขึงเกมรุก นะเมื่อวานนี้เรา มีโอกาสยิงทั้งหมด ยี่สิบห้า ครั้งยิงทั้งหมด ยี่สิบห้า นะครับยิงเข้ากรอบเนี่ยเจ็ด นะแล้วก็ยิงออกนอกกรอบเนี่ยเก้าแล้วก็ยิงชนเสาหนึ่งจากกัปตันโอ๊ตนะแล้วก็ยิงติดบล็อกที่เกะกะเกะกะของกองหลังอิปสวิชนี่อีกเก้าเพราะเป็นการทำเกมที่ อ่าไม่อยากจะใช้คำบูลลี่คืออิปสวิช ก็คงจะไม่เอาแล้วแต่เขายังไล่อยู่เขาก็ยังไล่อยู่เพียงแต่ว่าเราสามารถที่จะเจาะได้เจาะซ้ายเจาะขวาสังเกตไหมเรากล้าที่จะเล่นกันในบริเวณหน้ากรอบเขตโทษนะเป็นการทำชิ่งอะไรกัน เรามีอาวุธอย่างเงี้ยดีครับต่อกันไปต่อมาแล้วเผลอๆก็โยนบ้างเผลอๆก็ set piece บ้างมันก็ทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยจับทางลำบากเพราะนั้นเมื่อวานเนี่ยการที่เรา rotation แล้วก็เรา rotation ได้ดีนะครับอาการของมาร์ติน เอเดการ์ดกับบูกโยซาก้าไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะเป็นอาการที่เปลี่ยนออกมาเพื่อที่จะให้อย่างบูโยซาก้าเปลี่ยนออกมาเพื่อที่จะระมัดระวังแค่นั้นเองนะเพื่อจะดูแลแล้วก็เด็กเขามีเวลานะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเมื่อวานก็เป็นผลงานที่ดีมากๆเราได้เห็นหลายคนนะครับที่เล่นในระบบนี้รวมถึงเลโรทอสซาด้วยที่ทำผลงานได้ดีถึงสองประตูก็เป็นเมื่อวานนี้จากบทสัมภาษณ์เขาบอกเลยเขาพร้อม พอดูทรงแล้วในการเจอกับปารีสแซงต์แชร์แมงเขามีโอกาสที่จะลงเป็น false nine แน่ๆนะครับมิเกลเมริโนก็จะลงมาและมิเกลเมริโนลงมาในตำแหน่งที่ตัวเอง คุ้นเคยอยู่แล้วเนี่ยการจ่ายบอลซึ่งเราเห็นหลายครั้งเลย นะตั้งแต่แมตช์กับปารีสและการจ่ายบอลเนียนๆน้ำหนักนิ่งๆเพื่อนเล่นต่อได้น้องเล่นต่อได้ยิงได้เลยไม่ต้องปั้นไม่ต้องแต่งเนี่ยเราเห็นได้เลยครับการจ่ายบอลจากมิเกลเมริโนเนี่ยโอ้โหแม่ประสิทธิภาพ ดีมากๆมาอยู่ใหม่ๆยังเห็นกันยังจับจังหวะไม่ค่อยได้ใช่ไหมจากจังหวะบางทีล้นไปบ้างเบาไปบ้างแต่ช่วงหลังเนี่ยหลังจากที่ได้อยู่กับทีมมากขึ้นลงกับทีมมากขึ้นเริ่มจับจังหวะได้น้ำหนักที่บอลที่ออกจากเท้าของมิเกลเมริโนเนี่ยโคตรน่ากลัวเลยนะครับเพราะนั้นก็เป็นสิ่งที่เราได้เห็นกันเมื่อวานนะเกมรุกเราโคตรมีประสิทธิภาพครับเกมรับเราเหนียวแน่นมากนะเมื่อวานนี้ดาวิดรายาไม่ได้เซฟเลยสักครั้งเดียว ไม่ได้เซฟเลยนะฮะผมยังนึกเลยว่าส่งเนโต้ลงก็ได้วะ <laughs> นะให้เนโต้ได้ลงหน่อยนะครับเพราะนั้นก็ ถือว่าโอเคทีนี้มันมีข่าวอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูเรื่องของ สัญญาของนักเตะที่เราใกล้จะหมดก่อนเอาใกล้ๆนะครับเอาใกล้ๆนะในฤดูกาลนี้หลังจากจบสิ้นฤดูกาลเนี้ยมิถุนายนปีสองพันยี่สิบห้าเนี้ยมิถุนายนเนี้ยเราจะมีนักเตะสองคนที่จะหมดสัญญา ก็คือในรายของพี่จอร์จินโญ่และโอกาสที่พี่จอร์จินโญ่จะไปบราซิลค่อนข้างเยอะ นะครับเพราะว่า นะคนเป็นอยู่บ้านเกิดบ้านเก่าเนี่ยเวลากลับไปก็ไปปิดค้าแข้งที่บราซิลนะมีครอบครัวพื้นเพอยู่ที่นั่นก็อาจจะขอจบชีวิตที่นั่นเพื่อแบบไม่จบชีวิตจบชีวิตการค้าแข้ง ให้มันแบบสวยหรูที่บ้านเกิดเล่นสบายๆไปหาไปเก็บเงินอีกสักหน่อยนะแต่คิดว่าคงไม่น่าไปซาอุนะใจนิกนะนะครับเพราะมีสโมสรในบราซิล ส่งข่าวมาแล้วเหมือนกันนะครับก็จะมีพี่จอร์จินโญ่หมดสัญญาในปีนี้แล้วก็รวมถึงพี่โทมัสปาเต้เราด้วยนะครับล่าสุดก็คือพี่ต้าได้เปิดเผยออกมาอย่างเต็มตัวเลยว่า ต้องการต่อสัญญากับพี่หมึกโทมัสปาเต้อีกเพราะนั้นต้องให้พี่อเดเบต้านะครับเป็นคนไปคุยเรื่องของสัญญาเรื่องของค่าเหนื่อยซึ่งพี่หมึกรับอยู่ สองแสน นะครับรับอยู่รับ สองแสน ปอนด์แล้วก็ต้องไปคุยกันเรื่องอีกทีซึ่งถามว่าถูกใจผมไหมผมอยากให้ต่ออีกสักปีบวกหนึ่งด้วยซ้ำ นะเพราะว่า คุณภาพแล้วก็ ของดีอ่ะยังอย่าเพิ่งปล่อยให้ทีมอื่นโอ้ยยิ่งอิตาลีนี่จ้องตาเป็นมันเลยนะอิตาลีสเปนเนี่ยจ้องดึงกลับเป็นมันเลยเพราะว่าอะไรต้องการฉกตัวฟรีไงอ่าฉกตัวฟรีแน่ๆ นะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวลองไล่เรียงกันครับในปี สองพันยี่สิบห้า นี่มีสองคนปี สองพันยี่สิบหก ปีหน้า ปีหน้านี้มีอีกสามคนก็คือในรายของพี่อเล็กซานเดอร์ชินเชนโกในรายของโทมิยสุนะครับและก็คนสำคัญเลยเรนโดทอสซานะครับมีข่าวนะครับว่าพี่ต้ากำลังจะต่อสัญญาทั้งบูกโยซาก้าด้วยบูกโยซาก้าจะหมดสัญญาปี สองพันยี่สิบเจ็ด ซาลิบา ยี่สิบเจ็ด มากันเยส ยี่สิบเจ็ด ครับมาตินเดลี่ ยี่สิบเจ็ด และก็คลาเบียนเชซุส ยี่สิบเจ็ด นี่คืออีกสองปีข้างหน้าที่นักเตะคนสำคัญของเราเนี่ยทั้งนั้นเลยเนี่ย จะหมดสัญญาเพราะฉะนั้นเมื่อเหลืออีกสองปี ผมว่าจบฤดูกาลนี้จะต้องมีการต่อแน่นอนในรายของบูโยสก้าและรวมถึงเรโนทอสซาด้วยวิลเลียมซาลิบาด้วยนะครับมากันเยอะด้วยมาตี้ด้วยโอ้โหมันทุกคนเลยนี่หว่านะนี่คือสถานการณ์ที่เดี๋ยวนอกจากจะต้องเหนื่อยในการที่จะหานักเตะใหม่แล้วในการที่จะพูดคุยคงไม่เหนื่อยเท่าไหร่หรอกในการพูดคุยกับนักเตะเก่าเรานะครับให้อยู่สู้ทีมให้อยู่ช่วยทีมนะแล้วก็ปัจจัยปัจจัยหนึ่งก็คือในเรื่องของความสำเร็จในปีนี้มันจะมาจับต้องได้หรือเปล่าเนี่ยในเรื่องของถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับก็จะมีเนี่ยประมาณเนี้ยนะแต่คนที่น่าจะได้ต่อแน่ๆในปีนี้ก่อน เพราะว่าจะหมดสัญญาในปีนี้ก็คือพี่หมึกโทมัสปาเต้ซึ่งถูกใจเลโดทอสซาครับจบปีหน้าต่อเลยก็ถูกใจปีหน้ามีทอสซามีโทมิมีชินโก้พี่อเล็กซานเดอร์ชินโก้โอกาสที่จะกลับไปดอร์ทมุนด์มีนะครับ ไม่ใช่กลับไปดอร์ทมุนด์ไปเล่นที่เยอรมันไปเล่นกับดอร์ทมุนด์มีเพราะรู้สึกคุยกันและค่อนข้างที่จะเกือบจะลงตัวแล้วนะครับในรายของโทมิยังไม่แน่ ไม่ใช่คำว่ายังไม่แน่คือต้องรอให้หายก่อน พี่แกลงเล่นไปสิบนาทีสิบกว่านาทีใช่ไหมในปีนี้ ใช่ป่ะน่าจะสิบกว่านาทีเนี่ยแล้วก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะ กลับมาได้เมื่อไหร่นี่แหละมันสำคัญและยิ่งช่วงปิดฤดูกาลด้วยว่าจะต้องทำยังไงเดี๋ยวคงจะต้องพูดคุยกันนะเพราะว่าปีหน้านะก็ยังเหลือเวลาอีกปีหนึ่งว่าจะทำยังไงโอ้ เสียดายเหมือนกันเนาะอาการบาดเจ็บมันทำให้แบบนักเตะของเรามีสภาพแบบเนี้ยที่มันไม่ค่อยดีอ่ะนะดูแล้วแบบ เหมือนกับอนาคตไม่แน่นอนกำลังดีกำลังดีโทมี่นะมีช่วงหนึ่งจำได้ไหมที่ลงเล่น แล้วก็ทำผลงานได้ดีเลยอยู่ถูกเล่นไปโยกไปแบ็กซ้ายก็ทำผลงานได้ดีเล่นแบ็กขวาก็เล่นเอาเล่นเล่นงานเอานักเตะเก่งๆอย่างซาร่าตอนนั้นน่ะยูมัดอะไรประมาณเนี้ยนะก็แหม ก็รู้สึกเสียดายแล้วตอนนี้ข่าวโทมี่เงียบไปเลยนะครับ เงียบไปเลยไม่รู้ว่าจะไงคงอยู่ในช่วงของการฟื้นตัวเพราะว่าอาการบาดเจ็บค่อนข้างเครียดแรงนะไม่เหมือนกับเชยซุดไม่เหมือนกับคายฮาวเวิร์ดเห็นไหมที่แล้วก็มากันเยสที่เวลามีบาดเจ็บปุ๊บยังเห็นภาพยังมีส่งข่าวว่าเออน่าจะกลับมานู่นนะนี่มีมีอะไรเห็น ออกมาให้เห็นได้บ้างพอให้หายคิดถึงบ้างนะคายฮาวเวิร์ดก็ลงมาอาจจะมีเห็นเห็นโทมิมาสนามอยู่เหมือนกันนะยังเห็นอยู่เข้ามาในสนามเอมิเรตเหมือนกันแต่ว่ามันไม่ค่อยมีอะไรเคลื่อนไหวมากเท่าไหร่ก็เลยแบบแหมรู้สึกเป็นห่วงเป็นห่วงอนาคตนะครับเพราะนั้นก็มีข่าวนะและคนสำคัญอีกคนนึงกลายเป็นคนสำคัญขึ้นมาแล้วสำหรับกองหลังทีมชาติโปแลนด์ของเราครับ ไอ้เจ้าน้องยาคุบคิวิออนี่แหละ หลังจากที่โชว์ฟอร์มได้เรื่อยๆและพี่แกจับคู่มากับ วิลเลียมซาลิบามาสิบกว่านัดละ ไม่แพ้เลย ตลกไหม เป็นเรื่องที่แบบเราคิดไม่ถึงอ่ะนะด้วยการเป็นตัวสำรองนะครับแต่ว่าพอลงมาทำหน้าที่ได้ดีมากๆนะแล้วก็ แต่ว่าการต่อสัญญารู้สึกว่าจะอีกหลายปีนะอีกสามปีเลยรู้สึกว่าอีกสามปีรู้สึกปีสองพันยี่สิบแปดมั้งนะถ้าจำไม่ผิดนะครับสำหรับยาคุปนะ ตอนนี้ก็เลยทำให้มีข่าวว่าหลังจากที่โชว์ฟอร์มได้ดีให้กับ Arsenal แล้วก็หลายทีมก็มองว่าเอ๊ะจะเป็นส่วนเกินของ Arsenal หรือเปล่าก็กำลังจะลุมจีบแล้วนะครับสื่ออย่างจอห์นเดวี่ครับรายงานเลยว่าทั้ง เอ ซี มิลานครับปีศาจแดงดำของอิตาลีรวมถึงนาโปลีด้วยนะให้ความสนใจในตัวของยาคุปคิวิออกองหลังทีมชาติโปแลนด์ของเรานะครับแล้วก็ อ่า แล้วก็ ทำให้ ข่าวเนี่ยต้องการเขาบอกว่ามีความรู้สึกว่าเหมือนกับว่ายาคุปคิวิอออยากจะกลับไปเล่นกับอิตาลี กลับไปเล่นในอิตาลีอีกครั้งหนึ่งเพราะเขาเคยเล่นอิตาลีนะหลังจากที่ เราทั้งยาคุปเนี่ยทำผลงานได้ดีนะครับทั้งในแมตช์โดยเฉพาะแมตช์ใหญ่ที่มันเข้าตา ในอย่างอย่างในพรีเมียร์ลีกก็อาจจะไม่เท่าไหร่แต่ในแมตช์ใหญ่ที่เล่นในอ่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยเฉพาะแมตช์ที่กับเรอัลมาดริดสองแมตช์เนี่ยแล้วมันเข้าตาก็เลยทำให้ทั้งสองทีมเนี่ยเอ๊ะอยากจะกลับไปจีบนะก็ เขาก็คงเล็งเห็นถึงคุณภาพแล้วล่ะตอนนี้ก็อยู่ที่เราอยู่ที่นักเตะแล้วล่ะครับว่า จะยังไงนะหลายคนบอกว่าขายไปเลยบางคนก็บอกโอ้ยพอได้เห็นผลงานเขาพอคือเราอย่างนี้พอได้ลงบ่อยๆพอได้ลงได้จับจังหวะเกมได้เข้ากับแท็กติกของเกมแล้วก็ได้โชว์ความสามารถออกมาเนี่ยมันก็กลายเป็นว่ามันเข้าตาไว้เฮ้ยมันเล่นได้นี่หว่า จากที่ไม่ค่อยได้เล่นพอช่วงก่อนพอไม่ค่อยได้เล่นพอลงมาก็ลนลานลงมาก็จับจังหวะไม่ได้นึกออกใช่ไหมลงมาก็เล่นไม่ทันเพื่อนก่อเกิดความผิดพลาดเกิดความประมาทเกิดความรู้สึกไม่มั่นใจนะเกรงแต่หลังจากที่ได้ลงบ่อยๆ เนี่ยลงบ่อยๆมันกลายเป็นว่ายาคุบคิวอร์กลับทำผลงานได้ดีนะครับแล้วก็จนมี ยักษ์ใหญ่สองทีม เข้ามา ต่อคิวจะมาจีบนะก็เดี๋ยวลองไล่ดูกันอีกทีแล้วกันนะครับเมื่อถึงตรงจุดนั้นจะเป็นยังไงขึ้นอยู่กับ ผลงานในปีนี้ด้วยนะน่าจะเป็นผลงานในปีนี้ด้วยครับว่าเราจะทำผลงานได้ดีแค่ไหนนะครับอ่ะเช้านี้ก็คงจะไม่มากมายอะไรประมาณนี้ละกันนะครับก็อย่างที่บอกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกก็กำลังเข้มข้นนะแล้วก็ โดยเฉพาะการแย่งชิงตำแหน่ง ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับอันดับสองนะสองถึงห้านี่แหละที่ ดูเดือดเลือดพล่านแน่นอนครับเพราะว่าจะมีห้าทีมเท่านั้นที่จะได้ไปแล้วก็ห้าทีมตอนนี้มันดันกลายเป็นขั้วอยู่ <laughs> อันดับหนึ่งอะพี่ลิเวอร์พูลนะก็ต้องนะยอมรับเข้าไปครับสองถึงห้านี่แหละนะแต่ยังมีหก เจ็ดเข้ามาก็คือในรายของเชลซีกับแอสตันวิลล่าซึ่งเขาก็ไม่ยอมแน่เดี๋ยวค่อยมาไล่ดูโปรแกรมแล้วกันนะครับว่าจะมีใครมาชนกันเองบ้างจะมีตัดเองไหมมีแมตช์ไหนไหมเดี๋ยวผมจะทำสกู๊ปมาให้ทำเป็น คอนเทนต์มาให้ละกันนะเพราะว่า บอกแล้วไง เข้าร่วมแล้วยิ่งเข้ารอบลึกๆเนี่ยมันได้เป็นร้อยจริงๆหลักร้อยกว่าล้านและร้อยกว่าล้านเนี่ยถ้าตีเป็นเงินไทยนะพี่น้องเออวันนั้นที่บอกว่าเราได้ไปร้อยกว่าร้อยกว่าเนี่ยเป็นเงินไทยเท่าไหร่ตีกลมๆนะฮะสี่พันกว่าล้านบาท เป็นเงินไทยนะ บางทีบอกวันนั้นบอกว่าพี่แล้วคิดเป็นเงินไทยเท่าไหร่ <laughs> นะอ่ะก็มาบอกให้แล้วกันครับ ร้อยกว่าล้านร้อยยี่สิบล้านร้อยสิบแปดล้านที่เขาได้กันนะแต่ปารีสแซงต์แชร์แมงได้ร้อยยี่สิบเขามากกว่าเพราะเขาเตะอ่าเพย์ออฟสองแมตช์ นอกนั้นก็อยู่ประมาณนี้เฉลี่ยแล้วสี่ทีมตอนนี้ที่เข้ามาเนี่ย นะไม่ว่าจะเป็นปารีสแซงต์แชร์แมง Arsenal อินเตอร์มิลานนะรวมถึงบาร์เซโลนาได้รับแล้วเป็นเงินไทยนะครับประมาณ สี่พันสี่ร้อย ล้านบาท อู้ฟู่ไหม นี่แหละทำไมถึงต้องอยากแย่งกันนะแล้วปีหน้าอย่างที่บอก <laughs> ขอมีอยู่ด้วยนะก็เป็นเงินของเงินถังครับก็คงจะประมาณนี้นะสำหรับเช้านี้แล้วกันนะครับแล้วก็เราคงได้พักอีก สองสามวันนะก่อนที่จะเตะกับคริสตัลพาเลซในแมตช์กลางสัปดาห์ที่เขาล่นเข้ามาเพราะว่าพาเลซมีเตะ เอฟ เอ คัพนะก็เดี๋ยวเราดูกันแล้วกันว่าเราจะทำผลงานไงแล้วก็เดี๋ยวตามพี่ต้าอีกที นะครับผมนะประมาณนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามครับขอบคุณสำหรับการดูคลิปกันยาวไม่กดข้ามโฆษณานะก็เอาเท่าไหนก็เท่านั้นน่ะ <laughs> คนดูก็เข้าใจแหละเข้าใจเข้าใจสภาพนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับให้กับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยส่งกำลังใจให้พี่น้องเจ้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และที่ที่เกิดเหตุสตงด้วยกับเจ้าที่อาสาที่ นำร่างผู้ประสบภัยกลับบ้านให้ได้และตัวท่านก็ต้องทำงานอย่างระมัดระวังขอให้ปลอดภัยทุกท่านด้วยนะครับผมคุณสุดยอดอยู่แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับ ครับ